สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูปิ่นทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยรักเมืองไทย และวันนี้นะคะ คุณครูปิ่นก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ภาค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะ สำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะ สำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย
หลังจากฟังเพลงจบแล้ว เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นในภาพไหมคะ เอ๊ะ คืออะไรนะ มีทั้งหมดสามสีด้วยกัน ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือธงชาติไทย เรามาดูความหมายของธงชาติไทยกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละสีหมายถึงอะไร สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีสุดท้ายสีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ของเราค่ะ คราวนี้เรามาดูดอกไม้ประจำชาติไทยกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นดอกไม้แบบนี้ไหมคะ ที่มักจะอยู่ริมถนน ส่วนเรานะ เคยเห็นด้วยค่ะ เอ๊ะ แล้วมันคือดอกอะไรล่ะ นั่นก็คือ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ มีสีเหลืองสวยมากเลย เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ เพื่อนๆก็รู้จักธงชาติไทยไปแล้ว รู้จักกับดอกไม้ประจำชาติไทยไปแล้ว คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าประเทศไทยของเรามีทั้งหมดกี่ภาค ประเทศไทยของเรามีทั้งหมดสี่ภาคด้วยกัน ซึ่งแบ่งเป็น ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ค่ะ มีทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีของแต่ละภาคกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ว่าในแต่ละภาคเนี่ยจะมีประเพณีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะเพื่อนๆ ว้าว สวยมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าประเพณียี่เป็ง วันเพ็ญเดือนยี่ หรืองานลอยกระทงค่ะ เขามักจะปล่อยโคมลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้ เพื่อเป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศก เปิดรับแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าจะต้องระวังนะคะ ปล่อยในที่โล่งแจ้ง เพราะว่ามันอาจจะตกลงสู่บ้านคนได้ค่ะ สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเพณีบุญบั้งไฟ ว้าว สวยจังเลย ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่ชาวอีสานจัดขึ้นในเดือนหก เรียกกันว่าบุญเดือนหก เขามีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นงานรื่นเริงครั้งใหญ่ก่อนการเริ่มทำนาค่ะเพื่อนๆ และเป็นการสร้างกำลังใจว่าการทำนาในปีนั้นจะได้ผลดี โอ้ สวยมากเลยค่ะ อยากไปเห็นจังเลย สาม ภาคกลาง เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมคะ ว่าในภาพเนี่ยคือประเพณีอะไร นั่นก็คือประเพณีลอยกระทงค่ะ ประเพณีลอยกระทงจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปี หรือที่เรียกกันว่าวันเพ็ญเดือน สิบสอง ซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์จะเต็มดวงสวยงามเลยค่ะ ประเพณีลอยกระทงมีจุดประสงค์เพื่อสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคาค่ะ ในการลอยกระทง วัสดุที่เราใช้ไม่ควรเป็นโฟมหรือพลาสติกนะคะ เพราะอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ค่ะเพื่อนๆ สี่ ภาคใต้ ประเพณีแข่งเรือหน้าพระที่นั่ง ว้าว น่าสนใจจังเลยค่ะเพื่อนๆ ในการแข่งเรือนะคะ จะใช้ฝีพายนับสิบประจำในลำเรือ จากนั้นจะจ้ำพายสู่หลักชัย ใครเร็วกว่าคือผู้ชนะ ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญในการประชันความแข็งแกร่งของเหล่าฝีพายจากทั่วทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ประเทศไทยของเราน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมก็จบลงแล้ว ไว้เราพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย